วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ session การฝึก mindfulness สำหรับเด็กนะคะ แต่ว่าสำหรับเด็กจะมาลมหายใจเข้าหายใจออกนะคะ มันก็จะไม่มีเครื่องล่อจิตในการเอาสมาธิเอาจิตใจมาโฟกัสอยู่ที่ใดที่หนึ่งครูเชอรี่ก็เลยจะมาแนะนำการทำ sensory bottle sensory bottle นะคะ ก็ช่วยให้เด็กได้ใช้ตามองเขย่าก็ได้ยินเสียง แล้วก็ดูไป จนกว่าน้ำกับน้ำมันนะคะ จะแยก glitter แยกชั้นออกจากกันอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ก็เป็นงาน art craft ที่คุณพ่อคุณแม่ทำงานกับเด็กๆได้ที่บ้าน เรามาเริ่มกันเริ่มต้นจากขวดที่ท่านนะคะดื่มเครื่องดื่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปล้างนะคะ สิ่งที่อยู่ในขวดนี่คือน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยแหละนะคะ จากนั้น ท่านเห็นเรียงรายอยู่ด้านหน้านี้ก็คือ glitter glitter เนี่ยใช้ได้หลากหลายสีเลยเอาตามที่ชอบ จากนั้นด้านนี้ค่ะ มีสีผสมอาหารแล้วแต่ท่านเลย แล้วแต่ท่านเลยนะคะว่าอยากได้สีอะไรนะคะ นี่ครูลี่เปิดใช้ไปบ้างแล้ว และที่ขาดไม่ได้ก็คือหลอด dropper นี่มันจะช่วยให้ท่านและเด็กๆ drop สีได้ง่ายขึ้นนะคะ อีกส่วนผสมหนึ่งนี่ขวดใหญ่มากเบอเริ่มเบอเทิม baby oil วันนี้ครูเชอรี่ใช้ baby oil ของเหลว 2 ชนิดที่มีความหนาแน่นต่างกัน มันจะทำการแยกชั้นกัน หรืออาจจะผสมทำให้เกิด ความหนืดเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ที่เหลือนะคะเป็นเรื่องของแบบการตกแต่ง สติกเกอร์มากมายหลากหลายที่ท่านซื้อมาให้เด็กๆ เรามาเริ่มกัน อยากได้สีอะไรดี สีแดงจะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อนป้าบเขาให้ โอ้โห สาแก่ใจ อ่ะผสมสีเรียบร้อยนะคะ จากนั้นตามด้วยอ่ะสีแดงเหมือนกันละกัน glitter นะคะ ใส่เข้าไป 3 2 1 โบ๊ะเข้าให้ อย่าไปหยอง ใส่เข้าไปเลยให้หมด อย่าไปหยอง เพราะว่ายิ่ง glitter เยอะอ่ะเขายิ่งฟุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งแบบเยอะ จากนั้นเขย่า
เน็ตไม่ออกไม่หยอกเลย
จริงๆเขย่าแค่นี้กับน้ำเปล่าเนี่ย ก็นั่งมองความแบบเคลื่อนตัวของ glitter นะ